สวัสดีค่ะ วันนี้มาฝึกออกเสียงพยัญชนะไทยโดยให้นักเรียนฝึกออกเสียงตามคุณครูกันนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ กอไก่กอ ขอไข่ขอ ขอขวดขอ คอควายคอ คอคนคอ คอระฆังคอ งองูงอ จอจานจอ ฉอฉิ่งฉอ ชอช้างชอ ซอโซ่ซอ ชอกระเชอชอ ยอหญิงยอ ดอชฎาดอ ตอปะตักตอ ถอฐานถอ ทอนางมณโฑทอ ทอผู้เฒ่าทอ นอเณรนอ ดอเด็กดอ ตอเต่าตอ ถอถุงถอ ทอทหารทอ ธอธงทอ นอหนูนอ บอใบไม้บอ ปอปลาปอ ผอผึ้งผอ ฝอฝาฝอ พอพานพอ ฟอฟันฟอ พอสำเภาพอ มอม้ามอ ยอยักษ์ยอ รอเรือรอ ลอลิงลอ วอแหวนวอ ศอศาลาสอ ษอฤๅษีสอ สอเสือสอ หอหีบหอ ลอจุฬาลอ ออ่างอ ฮอนกฮูกฮอ ฝึกอ่านออกเสียงพยัญชนะบ่อยๆนะคะ จะได้จำเสียงของแต่ละพยัญชนะได้ แล้วก็จะได้ผสมคำอ่านได้อย่างถูกต้อง สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากการฝึกอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ